สวัสดีครับน้องบีม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัน
วันนี้น้องบีมจะมา รีวิวอ่านกอไก่ใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นแผ่น
อันไหนครับ
เพลงบอล
บัตรพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก
บัตรพยัญชนะก็ใกล้ถึงฮอนกฮูก
ปอดมา
ใช่ อันนี้แม่ซื้อมา
กลางอ่ะ
เอาไว้มาสอนน้องบีมนะครับน้องบีมจะได้
เอากลาง
อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นะครับ
ข่าว
แกะดูซิข้างในมีบัตรภาพอะไรบ้าง
แกะเลย
ข่าว เย้เย้
น้องบีมเขาชอบนะเวลากลับบ้านชอบให้แม่อ่านนิทานให้ฟัง
โอ้แข็งมาก
แข็ง แข็งมาก
ไอ้เก้ามี มีดปะล่ะไกล
มีด
เอามา
เอามาแกะ แม่ แม่
แกะเสร็จแล้วนะครับ น้องบีมอยากรู้ไหมข้างในมีอะไร
ไง รถบอล
น้องบีมเปิดสิข้างในมีอะไร ฮึบ โอ้โห มีบัตรคำ
อ๋อเป็นบัตรอย่างนี้
ใช่ เอาไว้ให้อ่าน
มีครบเลยก็ใกล้ถึงฮอนกฮูก
ใช่ กอไก่ถึงฮอนก
ไหน
รถบอล
ข้างหน้าเป็นไงข้างหลังเป็นไงไหนดู
รถบอล รถบอลรถบอลนะ
ไม่ใช่ลูกบอลลูกมันเป็นบัตรตัวหนังสือ
มีคำกรด้วยไง อ่านพ้องเสียง
อันนี้ข้างหลัง ก็เอ๋ยก็ไก่ตื่นก่อนใครเขาขันปลุกทุกเช้าให้เราตื่นนอน
อันนี้ตัวอะไรครับลูก
อันไหนดูของน้องบีมหน่อยชอช้างไหนน้องบีมหันอีกด้านให้ป๊าดูหน่อยอีกด้านเป็นไงช้าง ไปไหน
ไม่เอาเจ็บ
ขอเอ๋ยขอไข่
อันนี้ขอไข่
ไม่เอาเจ็บเจ็บไม่เอาเจ็บ ไม่เอาเจ็บ
ซื้อมาไว้สอนน้องบีมนะ
ไม่แกะ
อันนี้อะไรครับ น้องบีมหยิบอะไรมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่ใส่ดินสอ ที่ใส่ดินสอครับอันนี้ลูก เอาไว้จับหนังสือเขียน
จับยีบ
น้องบีมอยากจับเขียนเนาะ ฮะ
ที่ใส่ดินสอจับหนังสือเขียน
นี่
เอาสิ เอาแบบฝึกหัดมาสิอยากเขียนนะนั่นน่ะ มาไหม
เอา
อันนี้น้องบีมเขาจะยังไม่ค่อยสนใจนะคะ เพราะว่า เขายังอ่านไม่เป็น ท่องได้แต่ยังดูไม่รู้เรื่องว่าตัวไหนอะไร อาจจะดูรูปรู้ว่ารูปอะไรเป็นรูปอะไร แต่ถ้าให้อ่านเป็นตัวหนังสือเนี่ย เขาจะยัง
ได้กับ
อ่านไม่ได้ อันนี้ต้องค่อยๆสอนไปนะ
น้องบีม ตอนนี้น้องบีมอายุเท่าไหร่แล้วลูก2 ขวบเท่าไหร่ครับ
ขวบ
ของกวน
6 เดือน
ตกเรียน
2 ขวบ 6 เดือน